ในตอนนี้เราจะทำการเปลี่ยนภาพที่วิ่งไปมาอยู่บนหน้าร้านค้าออนไลน์ของเรา เพื่อให้เป็นสินค้าเด่นที่เราต้องการจะให้ไปแสดงอยู่ที่บริเวณนั้น ตอนนี้ให้เราทำการเลือกที่โมดูล โมดูลที่แสดงภาพโฆษณาเลื่อนอยู่ด้านหน้าร้านนั้นคือ โมดูลที่เรียกว่า Image Slide เนื่องจากโมดูลมีอยู่มากให้เราค้นหา เมื่อพบแล้วให้เราทำการคลิกลงไป จากนั้นให้เราทำการเลื่อนหน้าจอลงมา ให้เราทำการแก้ไขโดยการคลิกที่หัวข้อ Configure จากนั้นเราก็จะเห็นตัวเลขของการตั้งค่าขนาดของโมดูล เราไม่ต้องทำการแก้ไขอะไร ทำการเลื่อนหน้าจอลงมา เราจะทำการเพิ่มภาพโฆษณาของเราลงไป ให้เราทำการคลิกที่ Add Slide ที่ช่อง Select File ให้เราทำการคลิกลงไป จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาให้เราเลือกไฟล์ที่เราต้องการ จากนั้นคลิกปุ่ม Open เลื่อนหน้าจอลงมา ทำการใส่ไทเทลของสินค้า ตอนนี้ขอยกตัวอย่างว่าชื่อ Product หนึ่ง ถัดมาที่ช่อง ยู อาร์ แอล ให้เราใส่ลิงก์ไปยังหน้าสินค้าที่เราต้องการจะขาย จากนั้น Legend ให้เราใส่คำอธิบายลงไป พิมพ์ข้อความลงไป ให้ใส่รายละเอียดลงไปในช่อง Description พิมพ์ข้อความลงไป ให้เราทำการเลื่อนหน้าจอลงมา ทำการบันทึกด้วยการคลิกปุ่ม Save เมื่อทำการบันทึกแล้วจะกลับเข้าสู่หน้าจอ Configure ทำการเลื่อนหน้าจอลงมา ให้เราทำการคลิกเครื่องหมายถูกของรูปที่เราไม่ต้องการ ทำการปิดรูปถัดไป ปิดรูปที่สาม คลิกปิดรูปที่สอง คลิกเพื่อปิดรูปสุดท้าย ให้เราคลิกที่ Add Slide เพื่อเพิ่มรูปอีกหนึ่งรูป คลิกปุ่ม Browse เพื่อเลือกภาพ คลิกภาพสมมุติที่เราได้เตรียมไว้ จากนั้นคลิกปุ่ม Open ให้เราคลิกใส่รายละเอียดต่างๆ เมื่อใส่รายละเอียดหมดแล้วให้เราทำการบันทึกด้วยการคลิกปุ่ม Save จากนั้นให้คลิกกลับไปดูที่หน้าร้านค้าของเรา คลิกที่โลโก้ ตอนนี้เราจะเห็นว่ารูปที่เคยวิ่งโฆษณาอยู่ที่หน้าร้านของเรานั้นเปลี่ยนไปแล้ว หากเรามีรูปภาพโฆษณาจริงๆ ให้เราทำการแก้ไขเปลี่ยนลงไปนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงโมดูล Image Slide ที่หน้าแรกของร้านค้าออนไลน์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ